สวัสดีครับ ผมชื่อปอมนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของผม ช่องที่จะให้ความรู้และคำแนะนำในเรื่องทั่วไปเกี่ยวกับผู้ชายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการดูแลเส้นผม การรีวิวผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวกับผู้ชาย การดูแลสุขภาพแล้วก็ฟิตเนสนะครับ วันนี้นะครับผมจะมารีวิวผลิตภัณฑ์ลอกสิวเสี้ยนตัวหนึ่งนะครับ ที่กำลังเป็นกระแสดังมากๆเลยนะครับ เพราะผลิตภัณฑ์ลอกสิวเสี้ยนตัวนี้นะครับ สามารถลอกสิวเสี้ยนได้ชนิดที่ว่าถอนรากถอนโคนถอนขนกันเลยทีเดียว นั่นก็คือผลิตภัณฑ์ตัวนี้ครับ จากที่เป็นกระแสในโลกออนไลน์นะครับ วันนี้ผมก็เลยลองสั่งมาใช้ดูเป็นครั้งแรกเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าภายในกล่องเนี่ยมีอะไรกันบ้าง นี้นะครับ ก็ มีตัวครีมตัวนี้นะครับ ขนาด 15 กรัม แล้วก็มี กระดาษ สำหรับแปะตรงนี้ ตัวนี้เขาให้มาน่าจะประมาณ 50 แผ่นครับส่วนการใช้งานนะครับเขาก็จะมีเขียนบอกไว้ข้างกล่อง ก็ไม่น่าจะยุ่งยากอะไร ขั้นตอนก็คือล้างหน้าของเราเนี่ยให้สะอาด แล้วก็เช็ดให้แห้ง หรือว่าจะใช้เป็นแบบน้ำอุ่นล้างก็ได้นะครับ เพื่อช่วยเปิดรูขุมขนของเรา เวลาที่เราลอกพวกเนี้ยมันจะได้หลุดออกไปได้อย่าง หมดจด แล้วก็มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นครับ จากนั้นก็ให้ทาครีมตัวเนี้ยครับบริเวณตรงที่เราต้องการลอกสิวเสี้ยนแล้วก็ใช้แผ่นกระดาษตัวเนี้ย ติดตรงบริเวณจมูก เสียงตุ๊กแก แล้วหลังจากนั้นก็ทิ้งไว้ประมาณ 10-15 นาทีแล้วก็ดึงออกครับ เดี๋ยวไปลองดูกันว่าประสิทธิภาพการใช้งานจะเหมือนกับในรีวิวไหม ไปดูกันเลยครับ อย่างแรกผมก็ขอตัวไปล้างหน้าสักแป๊บนะครับ โอเคครับ แป๊บเดียวมาละ หลังจากล้างหน้าเสร็จเรียบร้อยแล้ว ผมก็จะมาทาครีมตัวนี้ลงบริเวณจมูกนะครับ แล้วก็แปะด้วยแผ่นลอกสิวตัวนี้ โอ้ เนื้อครีมก็จะเป็นแบบประมาณนี้นะครับ ส่วนกลิ่นนี้ก็ กลิ่น ไม่ฉุนมากทา กลิ่นหอมดีครับ นี้ก็น่าจะหนาพอสมควรแล้วนะครับ ผมใช้ครั้งแรกผมจะยังไม่ ใส่เยอะนะครับ ก็แค่ให้มันพอ ครอบคลุมบริเวณจมูก เสร็จแล้วก็ ใช้แผ่นตัวนี้แปะ โอเค เดี๋ยวผมจะทิ้งไว้สักประมาณ 10-15 นาทีนะครับ
A few minutes later.
โอเคครับก็ 15 นาทีผ่านไปแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะมาดึงตรงแผ่นนี้ออกทีนี้เห็นหลายๆรีวิวเนี่ยเขาก็จะค่อยๆลอกออกมา ทีละนิดทีละนิดใช่ไหมครับแต่ของผมเนี่ยจะใช้วิธีกระชากกระชากกระชากออกมา ทีเดียวเลยครั้งเดียวเลย ถ้าพร้อมแล้วก็เริ่มกันเลยครับ โอ้ค่อนข้างแข็งเลยนะครับเนี่ยขนาดไม่ได้ทาหนามาก ฮึบ อ้ออ้ออ้อ อ๋อ สงสัยจะกระชากไม่ได้แล้วครับเดี๋ยวคงจะต้องค่อยๆดึงเพราะว่ามันขาด ไม่น่ากระชากเลยกูหลายๆรีวิวเนี่ยเขาก็จะค่อยๆลอกออกมา ทีละนิดทีละนิดใช่ไหมครับแต่ของผมเนี่ยจะใช้วิธีกระชากออกมาทีเดียวเลยครั้งเดียวเลย ก็ดึงออกมาหมดแล้วนะครับอาจจะต้องไปล้างหน้าใหม่อีกรอบนึงแต่ประสิทธิภาพนี้ต้องบอกเลยว่า สมคำล่ำลือครับแต่ว่าผมอาจจะทาบางเกินไปตอนดึงออกมาเนี่ยมันก็เลยทำให้ขาด หรือว่าอาจจะดึงแรงไปหรือเปล่าก็ไม่รู้ ก็อันนี้นะครับดึงออกมาก็ โอ้ ก็ถือว่าใช้ได้ครับแต่รอบต่อไปก็อาจจะต้องทาหนาขึ้นก็โดยปกติแล้วเนี่ยผมก็จะใช้พวกมาร์กอะไรเงี้ย บริเวณจมูกเป็นประจำอยู่แล้วแต่ละยี่ห้อเนี่ยก็สามารถดึงสิวเสี้ยนออกมาได้เหมือนกันแต่ตัวเนี้ยผมรู้สึกว่ามันจะถึงพริกถึงขิงกว่า
ดุเด็ดเผ็ดมันก็ต้องถึงพริกถึงขิง
แล้วก็สามารถทาได้ในจุดที่มันเป็นแบบว่าตามร่องตามอะไรตรงนี้ครับได้ดีกว่า เพราะว่าถ้าเกิดเป็นพวกที่เป็นติดจมูกแบบเนี้ยครับ เป็นสีดำอย่างเงี้ยถ้าใครเคยใช้มันก็จะ ล็อกเฉพาะจุดบริเวณ ที่เป็นตรงจมูกแล้วก็อาจจะไม่ถึงช่วงปลายจมูก แต่ตัวเนี้ยก็คือมันจะอิสระตรงที่ว่าเราสามารถทาตามจุดตามอะไร ที่มันเป็นร่องเล็กๆเนี่ยครับแล้วก็แปะได้ค่อนข้างหมดผมก็เลยรู้สึกชอบตัวนี้ครับ แล้วก็จะลองใช้ต่อไปเรื่อยๆส่วนใครที่สนใจก็สามารถสั่งซื้อได้ตาม Lazada Shopee แล้วก็ 7 นะครับส่วนใน 7 ที่ผมเคยเห็นเนี่ยมันก็จะเป็นขนาดที่เล็กกว่าตัวนี้ราคา79 บาทก็ ถ้าใครยังไม่ซื้อขนาดใหญ่ก็สามารถซื้อตัว79 บาทมาทดลองใช้ก่อนก็ได้นะครับหากคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามไว้ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบาย